นี่นี่คือท่าซ่อมบิ๊กไบค์ของพี่คนนี้นะนี่คือท่าซ่อมบิ๊กไบค์ของพี่คนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วการซ่อมบิ๊กไบค์ไม่มีท่าหรอกครับ คุณซ่อมอะไรคุณก็ซ่อมได้อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับเพราะรถบิ๊กไบค์มันเกิดอุบัติเหตุเกิดนู่นนี่นั่นระหว่างทางเกิดได้หมดขอแค่ว่าคุณซ่อมมันให้เสร็จไม่กินข้าวลิงแล้วกลับบ้านได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นศูนย์ของผมนะครับเราจะขึ้นฮอย นะครับและช่างทุกคนของผมจะยืนซ่อมบำรุงใส่ถุงมือนะครับจะไม่มีการไปนั่งกับเก้าอี้เล็กๆหรือคุกเข่าหรือไปนั่งทำนู่นนี่นั่นไม่ยกเว้นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนยางหรืออะไรสักนิดหน่อยอาจจะมีการก้มไปบ้างนะครับแต่ท่านก็คือผู้กล้าของทั้งสองผมมอบให้เลยครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ผมจะหมด segment ของผมแล้วนะครับยังไง ติดตามผมได้ต่อนะครับอย่างที่ตามเว็บไซต์ที่ผมบอกนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากดรไบค์ไว้กับทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ